Only cartoons, yay!
ในตอนที่แล้วของดราก้อนบอลฉีเบจิตูดเริ่มปวดขี้ส่วนโกเฮียกับควยลิลินเริ่มรู้สึกหนาวไข่ และทำไมตอนนี้มึงต้องกลับหัวด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยเราจะทำยังไงดีเนี่ยกวาง
เฮ้อ เฮียอะไรไหมล่ะ
เบจิตูดนี่แกแอบมีกิ๊กทีเดียวสองคนเลยงั้นหรือ
ใช่แล้ว
ฉันรักแกนะเบจิตูดแต่ฉันปล่อยให้แกทำแบบนี้ไม่ได้ พร้อมจะรับกล้วยของฉันหรือยังล่ะเตรียมตัวตาย
เอานี่ไปกิน
ทันทีที่ฉันเสร็จธุระกับแกแกจะต้องลุกไปนั่งฉี่เป็นผู้หญิงทันที เฮ้ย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 
ชาวไซยาที่แท้จริงไม่มีทางยอมแพ้
คำพูดถูกนะนายรู้ไหม
ไอ้ป้าป๋ามาแล้ว
เฮ้ยอย่าสะกิดเดี๋ยวสวยนี่
แล้วนายคิดว่านายเป็นใคร
คือโกคุย ฉันคือซุปเปอร์ไซยาที่แท้จริง
ตำนานซุปเปอร์ไซยามันก็แค่เรื่องขี้โม้
ผิดแล้วจะโง่มันมีจริงและฉันก็แข็งแกร่งกว่านายด้วยคุยก็ใหญ่กว่าใหญ่เท่านี้
ฮ่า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 
เท่านี้ก็ได้อะ
ฮะนี่มึงแก่กว่ากูอีกเหรอเนี่ย
คือกูคุย ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กอะฟรีเซอร์มันเอากูในร่างสุดยอด
ฟรีเซอร์แกมันปีศาจชัด
ก็ช่วยไม่ได้ตูดมันหน้าเด้าอ่ะ
คือโกคุย ที่มันทำอย่างนั้นเพราะว่ามันกลัวตำนานซุปเปอร์ไซยา เอาตายแบบ
แหละ
ไอ้เหี้ยฟรีเซอร์
อ๋อเหี้ยอูกูเฮ้ยฉันคิดว่ามันจบแล้วนะแต่ว่าฉันรู้สึกแปลกๆ โอ้ยฉันก็รู้สึกเปิมโอ้ไม่
19 ตอนผ่านไป
ผมมึงเป็นเกย์เหรอฮะ
ใช่
<laughs> มาเลยเรามีเวลาตั้ง50 ตอนกว่าดาวนามิกจะระเบิดยังมีเวลามากพอให้ตุ๋ยตูดแกตั้งเยอะ แต่ถ้าเปลี่ยนใจหนีตอนนี้ก็ยังทัน มันมีจริงตำนานซุปเปอร์ไซยา ทำสำเร็จแล้วสินะโงกุน